ทุกคนรู้ไหมครับ ว่าที่จังหวัดชลบุรีเขามีจอยทริปออกเรือตกหมึกทั้งคืน เพียงแค่คนละเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเองครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปลองดูกันครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวนอกคอกครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาตกหมึกกันแถวแถวอ่าวอุดมครับแต่เรามาวันนี้เป็นการจอยทริปนะครับเป็นการจอยทริปออกเรือไปตกหมึกราคาคนละเพียงแค่เจ็ดร้อยบาทครับแต่เดี๋ยวเราจะไปกับเรือลำนี้นะครับเป็นเรือ Interfishing หนึ่งเป็นเรือลำนี้เลยก็ถือว่าไม่เล็กนะครับทุกคนเป็นเรือค่อนข้างใหญ่แต่จริงๆเขาบอกว่าลำนี้เป็น ลำเล็กของเขานะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าบรรยากาศการตกหมึกของเราวันนี้จะเป็นยังไงวันนี้ผมเอาโยมาหลายๆแบบด้วยมาเทส เป็นโยแปลกๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า หมึกมันจะจับเปล่า ครับเดี๋ยวผมขอตัวขนของขึ้นเรือก่อนครับ วันนี้เรามากับบังละนะครับวันนี้จะเป็นบังหรือเปล่าไม่รู้ดิ
บังครับเป็นบัง บังผมหน่อยได้ไหมร้อน
บังแดดเลย ถึงเรือแล้วครับทุกคน เรือก็ประมาณนี้เลย เป็นไงครับบังเย็นไหม
เย็นมากเย็นเชียบเลย
วันนี้เรามีสมาชิกกี่คนเนาะ น่าจะห้าหกคนมั้ง แต่จริงๆน่าจะเยอะกว่านั้น เปลี่ยนลำไปลำนี้ป่ะล่ะ
เรือน้ำมัน
<laughs> เดี๋ยวพาไปดูหลังเรือกันหน่อย อันนี้เป็น ห้องไต่นะครับ แต่ไต่ที่เราไปชื่ออะไรยังไม่รู้นะ เพราะว่าไต่เอกไม่ได้ไปกับเราต่อไต่เอกไปลำใหญ่ จริงๆเราจองมากับไต่เอกนะ นี่ มีห้องน้ำในตัวนะครับแล้วก็ มี ครัวด้วยอันนี้ที่นอนสำหรับคนเมาเรือ ด้านล่างก็เป็นเครื่อง โอ้ถือว่ามีครบทุกอย่างนะครับเรือลำนี้ อ่าอันนี้ก็เป็นด้านหลังของเรือ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูบนชั้นสองครับ ชั้นสองก็มีที่นอน ชั้นสองมีที่นอนด้วย นี่ครับชั้นสามบรรยากาศเรือก็ประมาณนี้ครับอันนี้ก็มีไฟ ไดหมึกมีอะไรครบ ส่วนด้านนี้ก็เป็นเรือลำใหญ่ของ
เฮ้ยไปแล้วเว้ย
ไตเอกนะครับ ก็เดี๋ยวออกไปตีคู่กันเลยมั้งครับ อันนี้ของเราก็เตรียมจะเดินทางละ อันนี้ไต่วะ ชื่ออะไรครับ
อาร์มครับ
ไต่อาร์ม
มีกล้องหน่อยครับ
เราไปกับไต่อาร์มครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ไต่อาร์มจะพาไปหมานไม่หมาน
มือเราไม่ดีเราตกไม่ได้นะครับเพราะไต่
อ้าวมันถูกต้องอยู่แล้วครับ
ถ้าเราไปแล้วเราตกได้เยอะใช่ไหมเราก็บอกเราเป็นมือดี
อ้าวทำไมพูดถูกเนี่ยครับ
<laughs>
มันเป็นหลักการง่ายๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นเพราะไต่หรือจะเป็นเพราะเรา ซึ่งจริงๆมันอยู่ที่ฝีมือมากกว่านะ วันนี้เรามีสมาชิกไปทั้งหมดเจ็ดคนนะครับ รวมทั้งไต่ด้วย เราก็ออกเดินทางตอน เอ่อ ห้าโมงครึ่ง ซึ่งจริงๆก็นัดกันประมาณห้าโมงนะครับ วันนี้ก็มีคลื่นลมพอสมควรครับ เรากำลังเดินทางออกไปยังหมายที่จะใช้ตกหมึกนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า ไปไกลแค่ไหนนะ แต่ระหว่างทางที่ไปเนี่ยก็จะเป็นพวกเออสะพาน ท่าเรือที่ค่อนข้างยาว นะครับ ทั้งสองข้างทางเลย ด้านหลังก็เหมือนกันจะเป็นสะพานท่าเรือที่ค่อนข้างยาว ซึ่งก็จะเป็นสะพานเอ่อขึ้นของเรือใหญ่นะครับ ที่ผมเคยสอบถามมาจะเป็นเช่นนั้น เนี่ยครับก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหม เป็นสะพานที่เขาใช้เอ่อเทียบท่าเรือใหญ่ครับสำหรับขนสินค้า เดี๋ยวเรา ไปดูบรรยากาศการเดินทางกันนิดหน่อยครับ
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through.
วันนี้เราออกมาก็คลื่นลมค่อนข้างแรงนะทุกคน เรือก็โยกไปโยกมา เอาเรื่องอยู่วันนี้
ที่สูงครับ
ทำอะไรครับนั่งอ้วกเหรอครับ
เปล่าจะตกเรือ
<laughs> เรือค่อนข้างโยกเลยนะวันนี้ โอ้โหโยกโยกอันนี้โยกเยอะ เดี๋ยวออกไปปุ๊บทะเลนิ่งกริบเลย เป็นไปได้เหรอ <laughs> ไม่มีทางอ่ะวันนี้สงสัยจะอยู่สภาพนี้ทั้งคืนอ่ะ ไม่ใช่ขึ้นเมตรแล้ววันนี้ขึ้นขึ้น สองสองถึงสามเมตรแล้ว
ลืมไปว่านั่งได้ดีกว่า
<laughs> มันเลยครับวันนี้เจอคลื่นลม ไม่ได้เจออย่างนี้มานานแล้ว โอ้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 โคลงเยอะโคลงเยอะโคลงเยอะโอ้จับจับแน่นแน่น วันนี้เร้าใจวันนี้เร้าใจ โอ้เรือโค้งเยอะมากวันนี้เขาบอกว่าคลื่นใหญ่หมึกใหญ่ ไม่รู้จริงเปล่า
ให้มันลากไปเรื่อย
เผื่อฟุกก็เผื่อฟุก เผื่อได้ปลาปักเป้ามาทำซาซิมิกินสักตัว
อาซิมิปักเป้า
กินให้ดูก่อนนะ เราออกมาไกลจากฝั่งก็เยอะแล้วนะ ครั้งนี้ถือว่าออกมาไกลครับปกติมาตก ที่นี่คราวที่แล้วออกมาจากฝั่งนิดเดียวเอง แต่ก็มีหมึกนะ ระหว่างทางแล้วก็ผ่านเรือ ใหญ่ค่อนข้างเยอะนะทุกคนมีทั้งเรือใหญ่เรือทราย ครบ เรือใหญ่เพียบเลยทุกคน วันนี้เป็นการออกมาตกหมึกที่สู้ชีวิตมากเลย เจอลูกใหญ่ๆไปหลายลูกเลยเราน่าจะใกล้ถึงหมายแล้วนะทุกคน เรือลำใหญ่ของไต๋เอกไปจอดลอยลำหนึ่งข้างหน้าเราแล้วแต่เราน่าจะไปจอด ลอยลำข้างๆกันนั่นแหละ ทุกคนแล้วเราก็มาถึงหมายแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ มีเรือ เพียบเลย เป็นทั้งเรือ ส่งสินค้าแล้วก็เป็นเรือ ไดหมึกด้วย นะเรือไดหมึกก็มีเนี่ยเท่าที่เห็นก็หนึ่ง สองสาม สี่ลำแล้วก็มีของเราอีกสองก็เป็นหกลำเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้ จะได้หมึกสักกิโลเมื่อคืนได้เยอะไหม
เมื่อคืนพอได้อยู่
แสดงว่าไม่เยอะพอได้เนี่ย
เอาแบบสอง
อ่าทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมจะใช้เป็น เหยื่อธรรมดาธรรมดาก่อนนะของผมก็เป็นเหยื่อถูกๆนี่แหละเหยื่อไม่แพงหรอกก็จะมีโยจุกเป็นตัวแรกนะแล้วอันนี้ก็เป็นโยเบา นะครับเป็นโยเบาผ่านตึกมาพอสมควรแล้ว แล้วตัวที่สามเป็นเอ่อโยทกาแต่เป็นไซส์เล็ก แต่ดูจากสภาพแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นไซส์ใหญ่เพราะว่าน้ำแรงมากเลยทุกคน ครับก็เริ่มแรกก็เดี๋ยวจะใช้แค่นี้ก่อน
มาคนแรกเลยครับมาคนแรกเลย
เอ้ยเป็นไปได้ไงวะ
อ่าเจ๋งปะล่ะ
ตัวเล็กแต่ก็นับนะครับ
อ่าหนึ่งก็คือหนึ่งนะ
เออตัวแรกนะครับ ตัวแรกของทีม ตอนนี้ก็ ทุ่มจะครึ่งแล้ว
โอ้ยโอ้ยมันกัด
เฮ้ย
อีเอ้ยกัด
เฮ้ยหมึกกัดเว้ยหมึกกัดเว้ย <laughs> คนคนตกหมึกไม่เป็นนะครับคราวที่แล้ว ทั้งคืนตกได้กี่ตัววะไม่เกิน
สี่ สี่ห้าตัว
ไม่ ไม่เกินห้าตัวรอบนี้ได้สองตัวแล้วเนี่ยสองศูนย์แล้วได้กระดองมาตัวนึงทุกคน
แถมโดนหมึกกัดด้วย
ตัวแรก ตัวไม่ได้แพ้กันเลยสองคน ข้างหน้าเขาตัวมันเริ่มเทิม ข้างหลังตัวแค่นี้แหละ ตกมาถึงสามทุ่มแล้วนะ เพิ่งได้ตัวเดียวเอง คนตกไม่เป็นได้สอง ข้างหน้าเขาก็ได้กันหลายตัวแล้วแหละ เหลือแต่ข้างหลังเนี่ยแหละ มันอยู่ที่ฝีมือ รอกินกะเพราไตดีกว่า
รอชิมได้เลยครับ อร่อยไหมอร่อยก็วิจารณ์ได้ครับแต่อย่าด่ากันครับ
แสดงสีหน้าได้อย่างเดียว <laughs> ลำนี้ไม่ใช่ข้าวต้มนะครับ ปกติก็เจอแต่ข้าวต้ม ลำนี้เป็นกะเพราไก่ครับวันนี้
ไก่ไข่ดาวด้วยครับ
กะเพราไก่ไข่ดาว เดี๋ยวเรารอชิมกันครับ ตอนนี้เปลี่ยนโยเป็นเอ่อตัวแรกเป็นโยจุ๊บนะครับ แล้วก็ ตัวที่สองก็ เป็นโยจุ๊บแต่ก็เป็นแบบถูกๆกันแหละ แล้วตัวที่สามเป็นโยเอเลี่ยน เดี๋ยวลองดูครับว่าจะ work ไหม ก็ตอนนี้ก็สี่ทุ่มแล้วอ่ะ เพิ่งได้ตัวเดียวเอง ตัวที่สองใหญ่ขึ้นมาหน่อย โอ้ เอ้ยเริ่มมาเว้ย อันนี้ก็ได้อีกแล้วครับ อ่าตัวที่สามใหญ่หน่อย ช่วงนี้หมึกกินหน้าดินฮะ มาอีกแล้วครับ อืม มาสิครับ ช่วงนี้กินหน้าดินก็มาสิครับ อืม อ่ามาโยเอเลี่ยนตลอดเลยนะ เรียบร้อยมาอีกแล้วครับ อืม โยเอเลี่ยนได้ผลครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูหน้าเรือกันหน่อยครับว่าเขาได้กันเยอะไหมแต่เท่าที่เห็นก็เขาได้เรื่อยๆนะ มีชุดเราเนี่ยอ่อนสุดแล้ว ขอโทษครับ โอ้ในในห้องนี้ก็เยอะแล้วนี่ ได้เยอะยังนี่ สิบสี่สิบสี่ตัวครับสิบสี่ตัว คนเดียวใช่ไหม เท่ากับผมสองคนเลย เมื่อกี้เบรกกินข้าวนะครับไม่ได้ถ่ายนะมันเป็นผัดกะเพราแต่ว่าก็อร่อยอยู่แหละ ตอนนี้ก็เวลาสัก สี่ทุ่มครึ่งแล้ว เดี๋ยวผมจะ ตกโดยใช้โยเอเลี่ยนอีกสัก พักหนึ่งแล้วเดี๋ยว เราจะเปลี่ยนเป็นโยอื่นแต่สรุปแล้วโยเอเลี่ยนน่ะผมใช้สองสีนะมีสีแดงกับสีกับสีเนี้ยสีขาวขาวแดงขาวส้ม อ่าขาวแดงใช้ไม่ได้ผล ตกตั้งนานได้ตัวเดียวแต่ตัวเนี้ยได้ถี่ๆเลยนะ ตัวเนี้ยได้ผลอยู่ครับ ตัวนี้เป็นโยเอเลี่ยน ก็หมึกจับแต่ตัวนี้ตัวเดียวเลยเดี๋ยว ขอใช้โยเอเลี่ยนตกอีกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นโย มีไฟกัน ครับ อันนี้เป็นโยเอเลี่ยนนะครับ ไต่ได้แล้วครับ หมึกมันก็มีตัวนะแต่มันจับห่างนิดนึง ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนโยแล้วนะครับ เปลี่ยนเอ่อเป็นโย เอ่อมีไฟ แต่ทริปนี้เราจะเน้นเอ่อคอนเทนต์นะเราไม่เน้นปริมาณหมึก เดี๋ยวลองใส่โยมีไฟเป็นตัวที่สองนะครับข้างล่างเป็นโยธรรมดา แล้วก็ ข้างบนเป็น โยไม้ นี่นะครับ เป็นกุ้งไม้นะครับเดี๋ยวเรา ลองดูนะครับว่าโยมีไฟอ่ะ มันจะได้เรื่องไหมอันนี้เดี๋ยวพอลงไปในน้ำปุ๊บไฟมันจะติดนะทุกคน แม่ทุกคน มันมีไฟอยู่ นะ เห็นไหมมันมีไฟติดอยู่ ทุกคนเห็นไหม ไฟมันจะเป็นสีแดงกระพริบกระพริบ อันนี้ผมปล่อยลงไปสุดแล้วก็ หมุนขึ้นมานิดนึงนะ ลมค่อนข้างแรงมากนะตอนนี้ อืม เหมือนมีจับจับอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราลองแค่นี้ก่อน เพราะว่าใส่โยมีไฟไปนะ แต่ว่าโยมีไฟอะหมึกไม่จับ จริงๆหมึกจับตัวล่างสองรอบแล้วนะ ตัวมีไฟไม่ไม่จับเลยสักรอบเดียว แต่ก็ไม่ได้ทำให้หมึกกลัวครับ สรุปแล้วโยมีไฟหมึกไม่จับนะ เท่าที่ทดลองดูหลายรอบแล้ว หมึกไม่จับเลยตัวที่มีไฟอ่ะ ไปจับตัวอื่นตลอด อ่าทุกคนครับโยมีไฟของเราได้จากไปแล้วนะครับ ไฟไม่ติดแล้วนะครับทุกคน เนี่ยลงน้ำก็ไม่ติดแล้ว ที่ไฟไม่ติดเนี่ยเพราะว่าน้ำเข้าไปเต็มตัวโยเลยครับแสดงว่าโยพวกเนี้ยไม่ work นะ ยังตกหมึกไม่ได้สักตัวเลยพังแล้ว เดี๋ยวเราจะทดสอบโยเบาอีกตัวนึงครับ เดี๋ยวเราจะเอาโยเบาทดสอบกับที่นี่ดูบ้างครับ วันนี้เราไม่เน้นหมึกครับ เราเน้นคอนเทนต์เราเล่นๆขำๆนะวันนี้เดี๋ยวเอาโยเบาไปใส่แทนโยมีไฟ แต่โยมีไฟเราก็ยัง test อยู่นะ ผมยังเหลืออีกตัวหนึ่งเป็นโยมะฮือมาที่มีไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบเป็นตัวสุดท้าย อันนี้เราได้ใส่โยเบาไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะทดสอบกันข้างบนยังเป็นกุ้งไม้ธรรมดาอยู่นะครับ เราเอาโยเบามาแทนตัวที่เป็นโยมีไฟนะ ข้างล่างก็ยังเป็นโยทกาธรรมดาอยู่ ครับเดี๋ยวทดสอบกัน วันนี้เราไม่เน้นหมึกนะครับ เราเน้นทดสอบโย อ่า ปล่อยถึงพื้นแล้วครับ ตอนนี้เอ่อน้าๆที่หน้าเรือก็ตกกันไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เท่าที่ถามดูเมื่อกี้ก็พี่เขาบอกว่าได้ประมาณสิบเก้าตัวเองต่อคนนะ ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ เพราะปกติถ้าออกมาอย่างเงี้ยมันจะต้องแบบ เออได้จนแบบว่าขี้เกียจนับอ่ะ อันนี้ก็ถือว่าได้กันน้อยนะ วันนี้หมึกไม่ค่อยมี เราทดสอบกันเรื่อยๆครับ อันนี้ก็ยังใช้โยเบาอยู่นะ ก็พักหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้นะครับทุกคน โยเบาเนี่ยผมเคยทดสอบสองรอบแล้วนะ ถ้าตกชายฝั่งอ่ะ ผมว่ามันโอเคนะ แต่ถ้าออกมาบนเรือผมว่าถ้าแบบเป็นตรงลึกๆหน่อยอ่ะ เท่าที่ลองใช้ดูก็หมึกจับดีนะ ในบางที่บางกรณี แต่ว่าส่วนมากหมึกที่จับจะเป็นหมึกที่ไม่ใหญ่มาก จะเป็นหมึกตัวเล็ก แต่ถ้ามีโยเบาปุ๊บหมึกตัวใหญ่มันก็จะไม่ค่อยจับ เท่าที่ผมลองนะครับ แต่ว่า เออ มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละที่ด้วยอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูสภาพบางละนะ สภาพเรียบร้อยไปแล้ว นะครับทุกคนตอนนี้เรือได้หมึกเพียบเลยนะแต่ว่ามันไม่มีหมึก <laughs> เรือเพียบเลยแต่ตรงอื่นเขาอาจจะมีก็ได้ แต่ตรงเราอ่ะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นะครับเรือตอนนี้นับดูก็หนึ่งสองสาม เอ่อตรงนู้นสองลำหนึ่งสองสามสี่ห้า หกโอ้เป็นเป็นสิบลำอยู่เหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าตรงอื่นเขาเงียบบ้างเหมือนกันหรือเปล่า เดี๋ยว เราไปเทสโยกันต่อตอนนี้เดี๋ยวเราลองเอาไฟฉาย ยู วี นะ ไฟฉาย ยู วี ส่องโย จริงๆมันก็เป็นโยเรืองแสงนะ แต่ว่ามันเป็นโยราคาถูกไง อาจจะเรืองแสงได้ไม่ดีหรือเปล่าเดี๋ยว ไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่องโยเอเลี่ยนด้วย ชาร์จไฟชาร์จไฟ แล้วเดี๋ยวเราเอาลองไปลงใหม่ เรืองแสงเลยเห็นไหมหางเรืองแสงเลย อันนี้ก็หางเรืองแสง โอ้เมื่อกี้เอาลงไปหมึกจับเลยนะ นี่หลักฐาน เมื่อกี้เราชาร์จไฟได้ผลนะครับเอาลงไปปุ๊บจับเลยนี่ แต่ว่ามันหลุด นะครับ น่าเสียดายเดี๋ยวเราลองใหม่ลองใหม่ โอ้ยได้ผลว่า เฮ้ย ได้ผลว่าสองรอบติดเลยอะ ได้ผลว่า เดี๋ยวค่อยดูว่าติดตัวไหนขึ้นมา โอ้นี่ได้ผลว่า ทุกคน เป็นไงครับ ไฟฉาย ยู วี ชาร์จปุ๊บลงปั๊บได้เลยลองใหม่ครับเดี๋ยวเราชาร์จใหม่สองตัวเลย หย่อนลงไปใหม่ครับทุกคน เฮ้ยตอดเว้ยตอดเว้ย เดี๋ยวรอบนี้ไม่จับแฮะ โอ้แต่เอาลงมาปุ๊บจับสองทีก็ถือว่าพิสูจน์ได้อยู่นะ ว่ามันได้ผล จากที่หมึกไม่กินอยู่นานมากแล้วทุกคน วันนี้เราเอาไฟฉาย ยู วี มาส่อง โย เอ่อธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราลองตกดูว่าจะได้ป่ะ ส่องโยเบาด้วยเพื่อเป็นการไม่ลำเอียงโยเบาผมจะเย็นๆหน่อยนะ ผ่านมาหลายสมรภูมิแล้ว ไม่รู้ว่าหมึกไม่จับเพราะเย็นหรือเปล่าตอนใหม่ๆจับดีมากเลยพอเย็นแล้วไม่ค่อยจับเท่าไหร่เลยตัวสุดท้ายครับเป็นโย เป็นกุ้งเรืองแสง อืม ครับโยเรืองแสงเรียบร้อยครับ นี่ชาร์จไฟแล้ว เสร็จเรียบร้อยหนึ่งตัว ทุกคน เป็นกุ้งเรืองแสงนะครับ อ่าคราวนี้เป็นโยเบานะครับ โยเบาได้ตัว แต่เท่าที่สังเกตโยเบาก็จะได้ตัวประมาณนี้แหละ เรียบร้อย โอ้โห ตามมาเพียบเลย ตอนนี้เราจะเปลี่ยนเอาโยเบาออกนะครับ เออก็ได้แหละแต่ว่าก็มันอาจจะเยินแล้วมันก็เลยได้น้อยมั้งเดี๋ยวเราเปลี่ยนใส่ Shekary แต่ตัวนี้น่าจะใหญ่ไปหน่อยนะเป็น สองจุดห้า แต่ก็ลองดูครับ ซื้อมาผิดก็ ถ้าไม่ใช้มันก็ไม่มีประโยชน์ เรียบร้อยมาแล้ว ดูสิโยตัวไหน โยตัวไหนโยตัวไหน เอ๊ะ Shekary ตัวที่เอาลงไปใหม่หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ครับ เป็นตัวล่างเช่นเดิม เรียบร้อยมาแล้วครับ
กำลังเดินทางกำลังเดินทาง โอ้ เดี๋ยวเราจะปล่อยเหยื่อลงไปเพราะตอนนี้ตั้งแต่เปลี่ยนเป็น Shekary ก็ ค่อนข้างได้นะแต่ว่า Shekary ยังไม่ได้ ไปได้โยสกาตัวล่างแทน เรียบร้อยมาแล้ว อย่างรวดเร็ว เอาลงปุ๊บได้ปั๊บครับ อย่างรวดเร็ว นะครับ ว้ายกระดองน้อย นี่ครับ Shekary สองจุดห้า เพิ่งจะได้ตัวแรกนะครับวันนี้ อันนี้คือ challenge สุดท้าย เป็นโยมีไฟ โยยักษ์มหึมา นะครับ ติดอย่างนี้นะ อืม เป็นโยยักษ์มีไฟใส่ถ่านสองก้อนครับ ทุกคนว่ามันจะรอดไหม มันใหญ่มากเลย ผมคิดว่า ส่วนตัวนะ ผมคิดว่ามันไม่มีทางได้หมึกหรอก แต่เดี๋ยวเราจะลองดูนะ อันนี้ผมขอเป็นเออ อันอันมันใหญ่มากอะดูดิ เดี๋ยวผมขอเป็น ใช้มือ โศกเอาแล้วกันนะ เดี๋ยวผมใช้เอ็นอย่างเดียว เดี๋ยวเราลองกันที่หลังเรือนี่แหละ ไปตรงอื่นเดี๋ยวขายขี้หน้าเขา โยกระสือ ตอนนี้ตีสามสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เวลา มันสักพักหนึ่ง ดูว่ามันจะได้หมึกไหม เฮ้ย ตอดเว้ย มีตอดอยู่เหมือนกันเว้ย ได้มานี่เฮเลยนะ โยตัวเนี้ยผิดคาดเลยนะ เดี๋ยวผมอาจจะลองไม่นานนะ ตอนนี้หมึกกำลังจับเลย ได้กันรอบลำเลยนะครับ แต่ว่า เนี่ย ถ้าสักสิบยี่สิบนาทีเนี่ยไม่ได้ก็คือถือว่ารู้เรื่องละ ว่ามันไม่ได้ผล เอ่อ ตอนนี้เป็นเวลา เอ่อ
นี่สามยี่สิบสาม เอ่อหมึกไม่จับเลยนะครับ ไอโยตัวเนี้ย ผมน่าจะต้อง เลิกลองแต่เพียงแค่นี้นะ เพราะว่า อยู่หลังเรือไม่ไหวครับ ร้อน เรือลำนี้อยู่ด้านหลังร้อนนะครับ มันจะมีไอจากเครื่องมา แล้วก็มีควัน เอ่อ ควันจากท่อไอเสียด้วย พาเมาเรือครับ มาแป๊บเดียวเหงื่อแตกแล้วเนี่ย จะอ้วกแล้ว เดี๋ยว ขอ จบ challenge ไอโยกระสือแต่เพียงแค่นี้แล้วกัน มันไม่ได้หรอก เพราะว่าหมึกไม่จับเลย
สรุปผลประกอบการของผมในคืนนี้ก็ได้หมึกประมาณโลกว่าๆครับ ถ้าใครอยากจะมาตกหมึกคืนละเจ็ดร้อยแบบนี้ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ตามนี้เลยครับ